นี่ ทำไมแกต้องไปทวงเงินลูกสาวฉัน นางกวางฉันถามว่าทำไมแกต้องไปทวงเงินลูกสาวฉัน ฉันคุยกับแกอยู่หูตึงหรือยังไงเนี่ย นางกวาง
แม่ นี่แม่เป็นอะไรของแม่เนี่ยเป็นบ้าหรือไง เงินนั่นมันก็เงินของหนู หนูมีสิทธิ์ที่จะไปทวงเมื่อไหร่ก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของหนู
เงินของแกไง แกจะไปขอเหรอที่แกพูดน่ะเขาเรียกว่าทวง และเงินสองแสนนั้นนะ แกไม่มีสิทธิ์ไปทวงอย่างนั้นถ้าแกไม่อายชาวบ้านน่ะแกรู้ไหมฉันอายฉันอายชาวบ้าน
อายงั้นเหรอแม่ หนูก็แค่ไปขอเงินของหนูคืนเอง ไม่เห็นจะต้องอายเลย คนนี้มันต้องอายอ่ะก็คือคนที่มันยืมแล้วมันไม่คืนต่างหากล่ะแม่
โถ คืนเงินแกนั่นเหรอ เดือนทั้งเดือนอ่ะฉันเห็นแกอยู่แต่ในบ้านไม่เห็นจะทำอะไรเลยแล้วแกจะไปหาเงินเยอะแยะมาจากไหนฮะแกมีหน้ามาพูดได้ไงว่าเงินแก
โถแม่นี่มันยุคไหนสมัยไหนกันแล้วคะ เงินนั่นน่ะมันเป็นเงินของหนูมันเป็นเงินที่ได้มาจากการขายของออนไลน์ของหนู <laughs> แม่คะ แม่จะคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนลูกสาวของแม่แบบเนี้ยไม่ได้นะคะแม่ ที่วันๆน่ะดีแต่แบมือขอเงินแม่ไปวันๆนี่มันก็อายุปาเข้าไปสามสิบแล้วนะคะแม่ โตเป็นควายจนหมาเลียก้นไม่ถึงแล้วอะหนูก็คงไม่เป็นยาอ่อนแบมือขอเงินแม่ไปแบบมันหรอก
ปากดีนักนะเจ๊
แล้วทำไม ทำไม ทำไมทำไม จะทำไมฮะ
แม่ แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ลูก
ลุกขึ้นมาก่อน
ช่วยแม่ด้วย เวรกรรมอะไรไม่รู้ทำไมแม่ต้องมาเจอลูกสะใภ้แบบนี้
นี่กวาง คุณทำอะไรแม่เนี่ย
ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย แม่ของคุณต่างหากล่ะที่เป็นคนมาหาเรื่องฉันก่อนอะ แม่ แม่คะ แม่นี่ก็แสดงเก่งเหมือนกันเนาะ ทำให้หนูดูแย่ในสายตาของสามี แบบเนี้ย รางวัลตุ๊กตาทองคำอะ ก็คงต้องยกให้แม่แล้วล่ะ
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย แม่ มันนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
คืออย่างนี้นะ
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นน่ะเหรอ ฉันก็แค่ไปขอเงินสองแสนของฉันที่น้องของคุณยืมไปยังไงล่ะ แล้วแม่ของคุณ ก็มาทำร้ายฉันอยู่เนี่ย
มันก็แค่เงินสองแสนอะ ก็ไม่ต้องทำกันขนาดนี้เลย
คุณนี่พูดง่ายจังเลยเนาะ คุณทำงานมาทั้งปีอะคุณยังหาเงินสองแสนมาไม่ได้เลย อย่าว่าแต่เงินสองแสนเลย ก็อีกแค่บ้านหลังเนี้ย ถ้าพ่อแม่ของฉันไม่เป็นคนซื้อมาให้ ป่านเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าครอบครัวของคุณอะจะไปมุดหัวอยู่ที่ไหนเลย เอาจริงๆนะ ถ้าฉันไม่เห็นแก่ครอบครัวของคุณอะฉันก็คงไม่ให้น้องสาวของคุณอะยืมเงินของฉันไปง่ายๆหรอก ถ้าน้องคุณอะเอาเงินไปใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์ฉันจะไม่ว่าสักคำ แต่เนี่ยน้องคุณกลับเอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือยไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมไปซื้อของใช้ส่วนตัวมันไม่มากเกินไปหน่อยหรอคุณ ถามจริงๆเถอะนะ นี่ครอบครัวของพวกคุณอะ เห็นฉันเป็นคนในครอบครัว หรือว่าเห็นฉันเป็นธนาคารกันแน่
กวางแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกันนะ น้องผมมาเพิ่งได้งานใหม่ ส่วนเงินที่มันยืมคุณไปอ่ะมันก็เอาไปซื้อรถ เดี๋ยวพอมันมั่นคงหน่อยอ่ะมันก็เอาเงินมาคืนคุณเองแหละ
คืนอย่างนั้นเหรอ ฉันเห็นคุณพูดแบบนี้มากี่ครั้งแล้วหลุย น้องคุณเคยคืนมาบ้างไหม คุณมันก็ดีแต่สงสารน้องสาวของตัวเอง แล้วคุณเคยรู้อะไรบ้างไหม เวลาที่คุณไม่อยู่อ่ะแล้วฉันต้องการที่จะออกไปไหนมาไหนอ่ะฉันต้องนั่งสองแถวไปตลอด คุณยังไม่เคยสงสารฉันบ้างเลยหลุย
พอพอผมไม่อยากเถียงกับคุณแล้ว อ๋อ แล้วคุณกล้าพูดไหม ทุกครั้งที่คุณกลับบ้านแม่คุณไปเนี่ย คุณไม่ได้เอาเงินไปให้พ่อแม่คุณเลย คุณอย่ามาทำหน้าซื่อตาใสแบบนี้ใส่ผมนะ ผมไม่ชอบ
ลูก นี่แก
หยุด หยุดทำตัวน่ารังเกียจกันได้ละ เมื่อก่อนอะพ่อแม่ของฉันอะเคยช่วยเหลือครอบครัวของพวกคุณไว้ คุณลืมกันไปแล้วเหรอ แล้วเงินนั่นอะมันก็เป็นเงินของฉันที่ฉันหามาได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้พึ่งเงินของคุณเลยแม้แต่บาทเดียวมันก็ไม่แปลกนะที่ฉันจะเอาเงินไปให้พ่อแม่ของฉัน อันนี้จริงอะฉันก็คิดว่าฉันจะอธิบายให้คุณฟัง แต่ตอนเนี้ย ฉันคิดว่ามันคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ หลังจากนี้เป็นต้นไป พวกคุณอย่าคิดนะว่าจะได้เงินจากฉันไปแม้แต่บาทเดียว เมื่อก่อนอะ ที่ฉันอดทนอะ ก็เพราะว่าฉันรักคุณ ฉันเห็นแก่ความรักของเรา และฉันก็คิดว่าพวกคุณอะ ก็คงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในสักวัน แต่เหตุการณ์ในครั้งเนี้ย มันทำให้ฉันตาสว่าง ฉันคิดว่าฉันทนพวกคุณมามากพอละ และครั้งเนี้ยฉันก็จะไม่ทนพวกคุณอีกต่อไปแล้ว เราหย่ากันเถอะหลุย และฉันก็หวังว่าชาติเนี้ย ฉันคงไม่ต้องมาเจอครอบครัวแย่ๆและเห็นแก่ตัวแบบพวกคุณอีก ออกไปจากบ้านฉันได้ละ ออกไป
นางกวาง แกคิดว่าแกวิเศษมาจากไหนฮะเดี๋ยวแกคอยดูนะ ลูกชายฉันน่ะ จะหาผู้หญิงทั้งสวยทั้งรวยกว่าแก
ก็ดี ฉันให้เวลาพวกคุณเก็บของภายในวันนี้ ถ้าพวกคุณยังไม่ออกไปอีก ฉันจะแจ้งตำรวจ
กวาง กวาง แม่ ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะ ถ้ากวางเขาหย่ากับผมไปอะแล้วเราจะทำไงดีแม่
ก็เดี๋ยวแกก็หาผู้หญิงสวยๆรวยๆแบบที่ฉันพูดเมื่อกี้ไง
แม่ แต่มันไม่มีใครโง่เท่านางกวางนี้แล้วนะ และอีกอย่างอะถ้าเขาหย่ากับผมไปอะเราไม่มีเงินเหลือแล้วนะแม่ เราจะไปอยู่ไหนล่ะแม่ เป็นไงล่ะทีนี้ สวยเลยไหมล่ะ